สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะนันจะมาสาธิตวิธีการแก้ไขนิ้วมือ สมมติว่าเพื่อนๆ สร้างรูปภาพด้วย AI แล้วได้ตัวละครที่มีจำนวนนิ้วมากกว่า 5 นิ้ว หรือว่ามีรูปร่างของนิ้วผิดปกติไม่สวยงามอย่างที่เราอยากได้ วันนี้นันก็มีเคล็ดลับง่ายๆ ด้วยการใช้ AI ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า Dzine AI ค่ะ ก่อนอื่นก็มาที่เว็บไซต์ Dzine AI นะคะ เสร็จแล้วก็คลิก New Project ค่ะ มันก็จะมาหน้านี้นะคะ นันก็จะตั้งโปรเจกต์นี้ว่าเป็นทดลองใช้ Dzine นะคะ เสร็จแล้วก็เลือกขนาดนะคะที่เราต้องการนั้นจะทำเป็น 16:9 นะคะ เพราะนั้นจะใช้ใน YouTube นะคะ ส่วนถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้ในมือถือนะคะ ก็ใช้ขนาด 9:16 นะคะ เสร็จแล้วก็คลิก Apply ค่ะ มันก็จะมาหน้านี้นะคะ นันได้เตรียมรูปไว้แล้วนะคะ นันก็จะอัปโหลดรูปขึ้นมานะคะ ก็คลิกตรงนี้นะคะ ตรงอัปโหลด หรือว่าจะลากรูปมาก็ได้นะคะ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ นันอยากจะแก้ไขนิ้วมือตรงนี้นะคะ วิธีการทำง่าย ๆนะคะ ก็มาที่ตรงนี้นะคะ Hand Repair ตรงนี้ก็ได้ตรงด้านบนนะคะ หรือเพื่อนๆจะมาด้านซ้ายนะคะ เมนูที่อยู่ทางด้านซ้ายก็ไปที่ AI Editor ตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นตัวนี้นะคะ เราก็เลือก Hand Repair มันก็จะมีตัวเลือกให้เลือกตรงนี้นะคะ ถ้านันจะเอาเป็นแบบลากนะคะ นันก็จะลากวงเอาเฉพาะตัวนิ้วมือที่เราอยากให้แก้ไขนะคะ นันจะเอาเฉพาะนิ้วมือนะคะ เพราะว่านันอยากจะคงแหวนไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คลิก generate นะคะ เราก็จะเสียไป 4 เครดิตนะคะ มันก็จะเริ่มสร้างให้ตรงนี้นะคะ เราก็รอค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดูผลนะคะ รูปแรกก็ได้ออกมาแบบนี้นะคะ <laughs> ก็ยังไม่ถูกใจนะคะ รูปที่ 2 ก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเรายังไม่ชอบนะคะ เราก็คลิก generate อีกครั้ง ก็จะเสียอีก 4 เครดิตนะคะ ก็คลิก generate ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็มาดูนะคะ สมมติว่าเราชอบรูปนี้นะคะ เราจะวางบน Canvas ก็ได้นะคะ ก็คลิกตรงนี้ มันก็จะมาแทนรูปที่เราสร้างไปนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะดาวน์โหลดก็ได้นะคะ ก็คลิกดาวน์โหลดค่ะ ก็มาตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกขนาดได้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ขยายเลยนะคะ ก็คือ 1x นะคะ เราก็จะไม่ได้เสียเครดิตนะคะ ถ้าเราเป็น 1.5 หรือ 2 เท่านะคะ เราก็จะเสีย 2 เครดิตนะคะ ถ้า 3 กับ 4 มันก็จะเสีย 4 เครดิตนะคะ นั้นก็จะเลือกขนาดขยาย 2 เท่านะคะ ให้มีความคมชัดขึ้นเมื่อเราไปทำวิดีโอ มันจะได้มีความละเอียดสูงนะคะ เสร็จแล้วก็คลิก upscale นะคะ แล้วเราก็ไปเซฟในโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะคะ ผลที่ได้ก็เป็นดังนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากดูวิธีการลงทะเบียนใช้งาน Dzine AI หรือใช้เทคนิคอื่นๆ ก็สามารถชมคลิปนี้ได้เลยนะคะ เรามาลองดูอีกภาพหนึ่งนะคะ นันจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขั้นแรกนะคะ ก็อัปโหลดรูปที่เราต้องการนะคะขึ้นมาบน Canvas นะคะ นั่นก็ได้อัปโหลดรูปเด็ก 2 คนนะคะขึ้นมา จะเห็นว่านิ้วมือเป็นไงคะ มีนิ้วมือเกินมานะคะ เราก็จะมาแก้ไขนะคะ ขั้นแรกนะคะก็คือคลิกตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือจะมาคลิกตรง AI Editor ตรงด้านซ้ายนี้นะคะ ก็คลิกตรง Hand Repair นะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะคลิกด้านบนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็คลิกตรงบริเวณนิ้วมือที่เราต้องการให้แก้ไขนะคะ นั่นก็จะลากลากลากนะคะ จะแก้ไขไปพร้อมกันทั้ง 4 มือนะคะ เราก็จะแก้ไขไปพร้อมกันเลยนะคะทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็คลิก generate ค่ะ ก็รอให้ AI สร้างให้นะคะ เมื่อมันเสร็จมันก็จะมาอยู่ด้านขวามืออย่างนี้นะคะ ผลที่ได้ก็เป็นดังนี้นะคะ ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ subscribe สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แฟนคลับที่รักนั้นขอบคุณที่คอยติดตามสนับสนุนไม่เคยห่างทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ทุกการบอกกล่าวเป็นพลังใจสำคัญ